สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าค่ะ งานประดิษฐ์นะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในงานประดิษฐ์ของวัสดุในท้องถิ่นนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราก็จะเรียนในเรื่องของประโยชน์ของการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณครูได้ให้นักเรียนดูสารคดีเกี่ยวกับอะไรคะจำได้ไหมเอ่ย อ่า เป็นการจัดสารของอะไรคะอำเภอพนัสนิคมนะคะ เป็นของดีจากจังหวัดชลบุรีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เราจะมาดูประโยชน์ค่ะของการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นกันนะคะ ประโยชน์ของการประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุในท้องถิ่นนะคะ ก็จะเป็นการประดิษฐ์ของใช้ในโอกาสต่างๆ โดยใช้วัสดุในท้องถิ่นให้มีประโยชน์นั่นเองนะคะ อย่างในตัวอย่างมีอะไรบ้างคะอ่ามีหมวกเห็นไหมคะ ที่ใช้อะไรคะ ตอกไม้ไผ่อ่ารูปที่สองกระติบอ่าแล้วก็มีพัดนั่นเองนะคะ พัดเห็นที่สวยๆแบบนั้นนะคะ ก็ตอกไม้ไผ่ไปย้อมสี ก็เกิดมูลค่าความสวยงาม แล้วก็สร้างอะไรคะ รายได้ขึ้นมาอีก ถูกต้องไหมคะ พนัสบ้านเราก็มีนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่นนั่นเอง จากรูปที่หนึ่งเป็นอะไรคะเนี่ย ควายใช่ไหม ทำจากอะไรคะอ่ากะลามะพร้าวบ้านเราก็มีเยอะนะคะ หรือว่าจะเป็นการถักสานเห็นไหมคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าทำกระเป๋าขึ้นมาเห็นไหมอ่ามีเป็นสีสีน่าใช้ขึ้นมาอีก ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าของวัสดุในท้องถิ่นนั่นเองค่ะสองค่ะ มีของใช้ที่เป็นประโยชน์หรือเอาไปมอบเป็นของขวัญก็ได้ เป็นของที่ระลึกแก่ผู้อื่นก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องซื้อ ซึ่งผู้รับเป็นยังไงลูก รู้สึกความภาคภูมิใจอ่าเอาไปให้เนื่องในโอกาสวันแม่ วันพ่อ วันเกิดนะคะ ซึ่งเราทำเอง เป็นไงคะ เอาไปยื่นให้ผู้ใหญ่ แม่คะ อันนี้หนูเป็นคนทำเองเลยนะคะ เจกันดอกไม้อันนี้หนูถักเองเลย เป็นไงคะ คุณแม่ก็ชื่นใจนั่นเองนะคะสามค่ะ ประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะใช้วัสดุในท้องถิ่นที่หาซื้อได้ง่าย แล้วก็ราคาถูก บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อนะคะ อย่างเปลือกหอยเนี่ยบ้านเราก็มีเยอะนะคะอ่าเห็นไหมคะ เอามาใส่เป็นดวงไฟประดับห้องอ่าหรือกระป๋อง กระป๋องนมข้นที่ไม่ใช้แล้ว เอามาทาสีแล้วก็ทำเป็นกระถางต้นไม้หรือเจกันประดับตกแต่งในบ้านก็ได้นะคะ มาดูข้อที่สี่ค่ะ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราใช้วัสดุธรรมชาติ ซึ่งสามารถย่อยสลายได้นะคะ เอามาประดิษฐ์เป็นของใช้ ไม่ว่าจะเป็นพัดหรือกระทงนะคะ อันนี้กระทงใช้อะไรลูก เห็นชัดไหม อ่า ใช้เปลือกข้าวโพดนะคะ มันก็จะสามารถที่จะย่อยสลายได้นั่นเอง มาดูข้อที่ห้าค่ะ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อ่า ว่างๆ อย่างเช่นตอนนี้เป็นไงคะ อยู่บ้านกันเนาะ เล่นโทรศัพท์มือถือ ลองวางจากโทรศัพท์มือถือค่ะ แล้วก็ลองมองหารอบข้างดูซิว่าจะเอาอะไรมาประดิษฐ์ดีนะ อ่า จะได้เอามาใช้เป็นของตัวเอง แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจของตัวเองอีกต่างหากเนาะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หก เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบชิ้นงานให้มีความสวยงามและแปลกใหม่ อ่ะ นักเรียนอาจจะมีแนวคิดในการทำ ประดิษฐ์กระถาง อ่า ที่สวยงามมากขึ้น มีรูปร่าง มีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นก็ได้นะคะ เป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นั่นเองนะคะ จะทำให้ชิ้นงานใหม่ๆออกมา อาจจะทำให้เราสามารถเอาไปจำหน่ายหรือเป็นของของที่ ลิขสิทธิ์ของเราขึ้นมาก็ได้นะคะ มาดูข้อที่เจ็ดค่ะ ถ้าเราได้ทำเอง อ่า เราก็เกิดความภาคภูมิใจค่ะ ที่สามารถทำของใช้จากวัสดุท้องถิ่นได้สำเร็จด้วยตนเองนั่นเองนะคะ อ่า อย่างในรูปตัวอย่างเห็นไหมคะ อ่า ต่อมาข้อที่แปดค่ะ แน่นอนค่ะ การประดิษฐ์เราไม่ได้ใช้เวลาเพียงแค่หนึ่งนาที สองนาที สามนาที เราก็ต้องมีกระบวนการในการประดิษฐ์ ถูกต้องไหมคะ ไม่ว่าจะวางแผน ไม่ว่าจะหาอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ต้องมาประดิษฐ์อีก ฉะนั้น ข้อที่แปดค่ะ ฝึกความอดทนในการประดิษฐ์ของใช้ให้สำเร็จนั่นเองนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ นำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้นะคะ อันนี้เมื่อประดิษฐ์มาแล้ว อ่า อย่างเช่น ทำกระเป๋า เย็บมือ อ่า ด้วยตนเอง มีความสวยงาม สามารถเอาไปจำหน่ายได้ แล้วก็สร้างเป็นรายได้ให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ และข้อที่สิบค่ะ เป็นการประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จัก เมื่อนำผลงานที่ได้ไปจำหน่ายให้แก่นักท่องเที่ยว หรือเป็นการแลกเปลี่ยนที่คุณครูเคยยกตัวอย่างไป ก็คืออะไรคะ อ่าโครงการดีๆคือ โอท็อป หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์มีผลิตภัณฑ์ของแต่ละตำบลที่โดดเด่นเอามาแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะคะ อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูก็ไม่มีการบ้าน แต่ว่าอย่าลืมประดิษฐ์อะไรคะ กระปุกออมสินนะคะ ถ้าเป็นนักเรียน เอ บี ถ้าสะดวก ให้นักเรียนนำมาส่งบนโต๊ะครูใน ชั้นสามนะคะ ถามคุณครูก็ได้นะคะว่าโต๊ะครูกิ๊กอยู่ไหน แต่อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่แปะให้แน่นนะคะ เพราะว่ามีหลายห้องเนาะ ส่วน นักเรียนคนใดไม่สะดวกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ให้นักเรียนสามารถถ่ายรูปส่งแบบนี้ส่วนตัวคุณครูได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน A B หรือออนไลน์ เดี๋ยวครูจะแปะไว้ให้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราจะเริ่มทบทวนก่อนสอบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ